เรื่องอะไรคะ
อ่า
มีโปรแกรมมีโปรเจกต์ใหม่ยัง
มีเป็นที่ถ้าเป็นละครร่วมกันครับ จะมีเป็นเรื่องแม่ครัวคนใหม่ครับ
เป็นแขกรับเชิญครับ
ใช่เป็นแขกรับเชิญครับ เราไปเล่นเป็นนักแสดงรับเชิญครับในละครเรื่องแม่ครัวคนใหม่กันในบทของพวกเราที่เดี๋ยวเราติดตามกันว่าพวกเราจะได้รับบทอะไรกันใช่ที่จะโผล่เข้าไปครับ
ได้
แต่ว่าถ้าเป็นงานเดี่ยวแบบซีมีงานเดี่ยวอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้กำลังทำซิงเกิลของตัวเองครับผมแล้วก็มีโปรเจกต์ซีรีส์ในอนาคตเหมือนกันครับก็รอติดตามดูว่าเป็นเรื่องอะไร
ถ้าเป็นงานแสดง ครับ ครับ ครับ
รับรองว่ามีหลายรูปแบบมากนะฮะเดี๋ยวรอติดตาม
ได้ครับ
แล้วเรื่องใหม่นี่มีความแตกต่างจากเรื่องเก่ามากน้อยแค่ไหนคะน้องเอาน้องซีก่อน
โอ้ยเยอะมากเลยครับผมน่าจะเป็นพี่ชายฮะแงบแงบไปน่าเป็นพี่ชาย ใช่
ค่ะแล้วน้องเซนนะคะมีความแตกต่างมากไหม
เรื่อง
เป็นผีเป็นผี
แม่ครัวคนใหม่ใช่ไหม
ไม่เรื่องใหม่เลยไฟโกส
โอเคครับของผมเมื่อกี้ไม่ได้บอกก็คือว่า ซีรีส์ของผมครับเป็นเรื่อง Red Fire Ghost ก็ character ต่างเลยครับเพราะว่าเขาเป็นผู้ชายที่แบบปากหมาอะไรเงี้ยก็จะต่างกับเราเยอะปากหมาไม่สุภาพเลยอะไรเงี้ยหรือว่าแบบว่ารู้สึกว่าเจออะไรก็หงุดหงิดตลอดเวลาก็จะไกลตัวครับเป็นเรื่อง Red Fire Ghost แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ที่จะได้ดูกันวันที่ 24 ธันวาคมนี้แล้วก็คือภาพยนตร์เรื่องว่าวอนเธอ
วอนเธออ่ะ
นี่ก็ต่างเหมือนกันต่างแบบ ต่าง <laughs> เป็นลูกสอสอครับที่กดดันและเอาแต่ใจเขาจะเป็นคนเอาแต่ใจมากจะมีความแตกต่างกับเราพอสมควรที่เอาแต่ใจจะทำอะไรต้องทำให้ได้อยากได้แล้วได้อย่างเช่นเหมือนกับว่า สมมติว่าอยากจะกินเนี่ยต้องปิดร้านเลยอะไรเงี้ยปิดร้านให้ได้อะไรเงี้ย
กินอีกแล้วเหรอ
อะไรไม่พูดถึง
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยก็จะแตกต่างกับเราครับที่เราจะชอบกินข้าวกับหลายๆคนที่จอยมากอะไรเงี้ย
เออ
ใช่
แล้วละครกับซีรีส์นี่น้องซีเอ๊ะน้องเซนคิดว่ามีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
โอ้เยอะเลยครับเขาบู๊เก่งมากครับตัวละครคือเป็นแบบตัวละครที่ต่อยมวยไทยได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นหมอที่แบบติดติดเป็นคนติดติดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่แตกต่างกับเซนมาก
แต่ภาพสวย ภาพสวย
ใช่
แล้วห่วงตัวไหมคะว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนอะ
ไม่ห่วงเลยครับชอบตอนนี้คือแบบแรกๆรู้สึกว่ายากมากคิวบูพอตอนนี้คือ อย่างเมื่อวันก่อนผมถ่ายบู๊ตั้งแต่8 โมงเช้าถึง4 ทุ่มเลยสนุกมากตอนนี้คือแบบรอคอยว่าเมื่อไหร่ถึงคิวบู๊นออะไรอย่างเงี้ยสนุกสนุกใช่
โอเคครับ
ครับ
เอ๊ะเอาไปไหนไหม ฝากทาง อะไรนะแล้วช่วยรบกวนบอกเกี่ยวกับคอนเสิร์ตที่จะถึงในนี้จะบอกกับแฟนคลับเชิญชวนยังไงบ้าง
ครับผมก็ครับ
อยาก คือแบบว่าเหมือน ที่จะมีไอ้เนี่ยละครเวทีเอ้ยละครซีรีส์เพลงใช่ไหม
เป็นมินิคอนเสิร์ตครับ
มินิ
เออ
ได้
คอนเสิร์ตโอ
ขอโทษพี่เล็กขอโทษ
ได้
เคครับได้
พี่เล็กเลย
ได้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 
มินิคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นวันที่6 กันยายนนี้หนูจะ
ก็เชิญชวนใช่ไหมครับ
ได้
ยังไม่ต้องเชิญชวนคือแบบว่าอยากให้หนูแบบว่า เล่ารายละเอียด
อ๋อมีความพิเศษอะไรบ้างได้ได้ครับผมก็ในวัน
อ๋อ โอเค
เรียกว่า fan meet ของพวกเราก็จะมีความพิเศษของเราจะเป็นรูปแบบโชว์ของเราจะเป็นมินิคอนเสิร์ตเนาะเป็นมินิคอนเสิร์ตใช่ที่พิเศษยิ่งกว่าด้วยว่าเป็นโชว์ครับแต่ไม่บอกนะว่าเป็นโชว์ของใครผม
ครับ ใช่
ผมมีโอกาสแต่ง rhyme แรปเป็นแรปจีนด้วยกับแรปไทยที่ผสมกันทั้งใช้ภาษาจีนในภาษาไทยซึ่งมันยากมากครับในความที่แบบเราไม่รู้ภาษาจีนเลยเรารู้แค่แบบไม่กี่คำแต่เราจะดึงคำเหล่านี้ที่เรารู้เนี่ยเอามาใส่เพื่อให้มันออกมาเป็น
อ่า
rhyme แรปในการเล่าเรื่องให้หมดภายใน4บาร์อะไรเงี้ยประมาณนั้นครับ
แล้วจะมีอะไรเซอร์ไพรส์กับแฟนๆมากน้อยแค่ไหนคะ
จริงๆผมว่าทุกคู่มีความเซอร์ไพรส์ทุกคู่เลยครับเพราะแต่ละคู่เป็นการแสดงโชว์ที่แบบไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนครับผมแล้วก็
ใช่ ครับ ใช่
ขอนิดๆได้ไหม
การแสดงของโชว์ผมฮะร้อนแรงครับผม
เดือดเป็นไฟเลยครับ
เดือดเป็นไฟครับผม
ร้อนแรงดังไฟ
เฮ้ยใจเย็นกันรู้เลยนะ
ไม่ถึงเดือดเป็นไฟไงร้อนแรงคือ
อ๋อโอเค
step เต้นอะไรอย่างงี้
ใช่ครับผม
นะฮะจะรู้ว่าพี่นี่แหละ
<laughs> ได้ร้อนแรงมากฮะ
นะฮะ โอเคครับประมาณนั้น
แล้วบัตรเนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ยจะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะฝาก
ครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับที่จะมาเจอกับพวกเรานะครับในวันที่ 6 นี้
ครับ
ก็สามารถกดบัตรครับได้ที่ www.eventpop.me ครับหรือว่าแอปพลิเคชัน eventpop ครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากผลงานละครของพี่ซีก่อน
อ่า
ได้ครับสำหรับละครนะครับก็ฝากละครที่เราสองคนไปร่วมรับเชิญด้วยกันก็คือเรื่องแม่ครัวคนใหม่ครับแล้วก็เป็นงานของผมก็จะเป็นเรื่อง ซีรีส์ Red Fight Ghost นะครับน่าจะได้ดูกันต้นปีหน้านะครับผมเราก็เรื่องวอนเธอเป็นภาพยนตร์ที่จะลงวันที่ 24 ธันวาคมนี้เรียกว่ารับช่วงคริสต์มาสเลยนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะซิงเกิลใหม่น่าจะออกประมาณ 2-3 เดือนนี้แล้วนะครับผมก็ตอนนี้ได้ฟัง demo มา 2 เพลงแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ในอนาคตก็น่าจะมีงานละครเวทีนะครับผมแล้วก็ซีรีส์นะครับก็รอติดตามดูอีกทีว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ
ฝากทั้งละครแล้วก็ฝากทั้ง
ช่องทางติดต่อเราครับผมก็ช่องทางติดต่อผมก็ฝากด้วยนะครับ
ครับ
IG Twitter นะครับผมก็ IG ก็เป็น ZEEPRUK นะครับผมแล้วก็ Twitter เป็น ZEE_PRUK ครับผมก็สามารถติดตามข่าวสารหรืองานต่างๆในนี้ได้เลยนะครับก็ฝากด้วยนะครับผม
ส่วนเซนนะครับได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ฝากก่อน
ได้ เดี๋ยวนะครับได้ของผมฝากผมหน่อยครับผมก็ของผมก็เป็นสามารถติดตามครับได้ที่IG เซนซุปครับ SAINTFUP ครับหรือว่า Twitter saint_sup ครับ SAINTFUP ครับก็ติดตามกันได้นะครับก็อย่างที่บอกไปอยากจะชวนทุกคนจริงๆนะครับมาเจอกันนะครับผมในแฟนมีตนะครับว่าอยู่ในซีรีส์กับ
อืม ครับผม Across the Galaxy นะครับมีไลฟ์ด้วยนะ live streaming ซื้อกันเยอะแล้วมาดูกันนะฮะรับรองไม่เสียใจแน่นอน
ใช่ ครับมาเจอกันเยอะนะครับ เจอกันครับ
เจอกันครับ
ขอบคุณครับ